นี้ถามข่าวหน่อยอีกฝ่ายเขามีติดต่อมาบ้างหรือยัง
ก็มีแต่คนรอบข้างเขาพูดติดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับแบบเดือดเนื้อร้อนใจแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเขาติดต่อกลับมาในลักษณะยังไงคะ
ก็เหมือนฝากบอกแล้วก็เหมือนแบบให้ใครแบบโพสต์ เฟซบุ๊ก มาตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอบโต้ในลักษณะยังไงเรารู้สึก
มี ก็มีบอกว่าเอ่อ ทำไมไม่ไปด่าคนของคุณบ้างทำไมมาด่าแต่แบบผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ส่วนตัวเรามีจะทำยังไงต่ออะไรไงไหมคะ
ตอนนี้ก็ไม่ทำอะไรอะค่ะก็คงจะอยู่เฉยๆแล้วก็ก็ถ้าเรื่องมันจบแล้วก็ปล่อยให้มันจบไปค่ะแต่ว่าถ้ามีอีกก็ ก็ค่อยว่ากันใหม่
รู้สึกไงที่เขามาเขียนอย่างนี้ตอบโต้เราคะ
<laughs> ไม่รู้สึกอะไรค่ะคนทำอะไรก็ได้แบบนั้นนะคะคนคิดอะไรภายนอกเอ่อภายในคิดอะไรภายนอกก็คงมองออกว่าเป็นยังไงอะค่ะ
เหมือนเหมือนเขาก็ไม่ได้ติดต่อทางในครอบครัวเรามาแล้วมันเงียบไปแล้วเรื่องนี้
ไม่ อันนี้ไม่ทราบค่ะแต่ว่าถึงติดต่อกันก็ก็ขอไม่ยุ่งแล้วกันค่ะก็มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกอะค่ะ
ส่วนตัวเราขออยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ทำอะไรละ
ก็ถ้ามายุ่งกับคุณแม่หรือครอบครัวแก้มอีกก็รอบนี้ขอขอไม่พูดแล้วกันค่ะขอไม่ออกมาพูดอะไรแล้วค่ะ
ถ้าแต่แต่มันเป็นคนอื่นพูดอยู่ก็เลยแบบเราขออยู่นิ่งๆก่อนละกัน
ก็ก็ยังนิ่งอยู่ค่ะรออยู่ค่ะ รออยู่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็รออยู่
หลายคนแบบติดตามเรื่องนี้นานเหมือนกันเนาะเพราะอยากรู้ว่ามันจะจบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนกับว่าแก้มถูกปลูกฝังมาให้เอ่อ แอนตี้เรื่องมือที่สามเรื่องเมียน้อยหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับการ ผิดใจกันแล้วก็แก้มถือว่าแก้ม โดนเอ่อโดนสอนโดนสั่งสอนมาให้ ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องและอะไรที่ถูกต้องแก้มก็จะไม่ยอมค่ะ
แค่วนกลับไปนิดนึงที่เขาบอกว่าไม่ได้ว่าคนของเรานี่จริงๆแล้วเรา เราได้อะไรบ้างไหมคะ
คือถ้าเป็นใครหรือถ้าเป็นอะไรคุณคือโทษคนของเราก็จริงแต่ว่า คนของคุณเนี่ยผิดมากกว่าตรงที่คนของคุณรู้รู้อยู่แล้วแต่ว่าก็ยังเลือกที่จะกระทำก็ก็ต้องลองดูค่ะว่าจะเกิดอะไร
เป็นเหมือนตบมือข้างเดียวไม่ดัง
ใช่ค่ะ อวัยวะที่รับมันไม่ได้ปิดอยู่ตรงหน้าแข้งอะค่ะก็ ก็ถ้าไม่เล่นด้วยก็คงทำอะไรกันไม่ได้
ข่าวนี้มันทำให้แบบหลายคนจับตามองว่าเอ๊ะทำไมแก้มกล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าแก้มแบบเป็นคนตรงๆแบบเหมือนเปิดเผยบุคลิกของเรามากขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะแก้มเป็นคนแบบนี้มานานแล้วแก้มเป็นยังไงแก้มก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดแล้วก็ เรื่องนี้ที่มันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าแก้ม เป็นมนุษย์อย่างที่บอกว่าเป็นมนุษย์ที่มีอารมณ์แล้วก็อยากจะแสดงออกแล้วก็อยากจะให้คนรู้ว่า บางคนเนี่ยไม่ได้มาในคราบแบบ เอ่อไม่ไม่ได้มาในคราบดีในในในสูตรหรือใน ในอาชีพนั้นๆน่ะนะคะบางคนเนี่ยอาจจะแบบแต่งตัวดูดีแต่ว่าภายในดูแย่ก็ได้แต่ว่าลุคแก้มเนี่ยอาจจะเป็นคนแรงๆจริงใจแก้มบอกเลยว่าแก้มจริงใจใครจริงใจมาแก้มจริงใจกลับแล้วแก้มเป็นคนรักใครแล้วรักเลยเกลียดแล้วก็เกลียดเลยเหมือนกัน
อืมแก้มคะแล้วหัวใจของเราบ้างอัปเดตตอนนี้ค่ะ
อืม ก็ดีค่ะ
เออเขาให้กำลังใจอะไรยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้เขาไม่พูดอะไรอยู่แล้วค่ะเขาเคารพในการตัดสินใจของแก้มทุกครั้งที่แก้มตัดสินใจทำอะไรเพราะว่าเราตกลงว่าเราจะคุยกัน เราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของกันและกันค่ะ
ดู happy เวอร์หรือเปล่า
ก็ไม่ต้องเวอร์ก็ได้ไหม ก็ก็ happy แล้วกันค่ะ
ดูคนนี้เขาจะมาอยู่ในร่องในรอยมากกว่าคนก่อนๆไหมคะ
ก็ ก็มั้งคะ
เออ
ถ้าพูดออกไปขนาดนี้แล้วยังนอกลู่นอกทางก็ ต้องมีอะไรขาดหายกันไปบ้าง <laughs> ใช่ไหม
ดูเหมือนคำคมเรา ดูเหมือนคำคมเราจะขู่
ไม่ได้
ผู้ชายตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
แกไม่ได้ขู่ค่ะ <laughs> ยืนยันคำเดิมไม่เคยขู่อะไรใครทั้งนั้น
การแซวเล่นหรือเป็นการอะไรคะ
เอ่อไม่ไม่เคยบอกว่าไม่ขู่ก็คือไม่ไม่ได้ขู่อะค่ะแต่ทำจริงหรือเปล่าต้องรอดูในอนาคตให้เรื่องมันเกิดก่อนแล้วค่อยว่ากันค่ะ
แต่ณตอนนี้ยังอยู่ในร่องในรอย
ก็ถือว่ายังอยู่ค่ะ
อ๋อเรียกว่าแฟนแล้วหรือยังคะ
ก็ ไม่รู้สิก็ก็ก็มีคนนี้ค่ะคนเดียว
อืม
ก็ยังคุยอยู่คนเดียว
แล้วเหรอมั้งเพราะมันมีข่าวแต่งงานอะไรมาพักใหญ่
ยังยังก่อนยังก่อนยัง happy กับตรงนี้อยู่ก็อีกสักพักค่ะก็เก็บเงินก่อนอยากรวยอยู่ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนๆเห็นว่าเราดูหัวใจชมพูมากเกินไปก็เลยดูเหมือนเราจะพร้อมกับคนนี้แต่งงานกับคนนี้ไหมคะ
ก็ถ้าพร้อมก็คงคนนี้ค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมแค่นั้นเอง
เมื่อไหร่ถึงจะพร้อมเอ่ย
ค่ะ อาจจะแค่สามสิบสามห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอแก่ก่อนแล้วกันรอเจนโลกกว่านี้รอให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มากกว่านี้ก่อน
เออ เออถามเรื่องละครอีกนิดนึง กระแสเพิ่มตอนเป็นไงบ้างคะ
ก็เหนื่อยดีค่ะ
เออ
<laughs> ก็ละครถ่ายไปออนไปค่ะก็ก็เหนื่อยดี
รู้สึกไงที่เรตติ้งดีถึงขั้นเพิ่มตอนเพิ่มกี่ตอนคะแก้ม
ไม่แน่ใจน่าจะหกตอนนะคะน่าจะหกตอน
เออ รู้สึกไงฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะขอบคุณ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะละครไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะเป็นละครลี้ลับนิดนึงแต่อาจจะแบบเอ่ออยากให้ทุกคนติดตามไม่ว่าจะเป็นละครของแก้มหรือว่าจะเป็นผลงานทุกๆด้านของแก้มก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยค่ะ